พ้อกับ ต.เต้ย. อินดี้ครับ เอา เก็บแล้วครับ เริ่มเก็บงาน ปั่นเก็บงานแล้วครับ ปั่นกบ นี่ก็สิเป็นเละๆแหน่ครับ ต่อจากคลิปนั้นนะครับ ก็สิมีน้ำครับ เป็นเละๆแหน่ มันก็สิปั่นยากแหน่ครับ เบิ่งครับ เพิ่นวิธีการเก็บเพิ่นบ่คือกันนะครับ บางคนก็วนขอบก่อนครับ อันนี้เพิ่นวนกลางก่อนครับ แล้วก็ค่อยวนๆออกมาจากขอบ ก็แล้วแต่คนถนัดครับ แล้วแต่คนเฮ็ด นี่ก็ขี้ตมครับ มันก็ขี้ตม มันเป็นขี้ตม มันตีเพราะว่ามันยากครับ สิบ่เป็นน้ำก็บ่เป็นครับ มันเป็นขี้ตม ปั่นยากครับ ขี้ตมแบบนี้ เบิ่งครับ จักสิแล้วบ่แล้วครับพู้น ฝนมาแล้วครับพู้น ทางพู้นเพิ่นกำลังหว่านอยู่ครับ นี่ก็เก็บหมดแล้วครับนี่ ผมปั่นเก็บหมดแล้ว ว่าให้อ้ายเพิ่นขึ้นเมื่อกี้นี่ครับ มันปั่นยากครับ ผมก็เลยให้เพิ่นมาขึ้น <laughs> ขี้ตม มันปั่นยากครับ จะขึ้นได้บ่ครับ คันแท้ก็คันบักใหญ่ครับ แต่ไฮ่นาน้อยๆ เบิ่งครับ สิเฮ็ดให้ละเอียดก็บ่ได้ครับ มันเป็นขี้ตมครับ แฮ่งปั่นยากครับแบบนี้ มันก็สิเป็นร่องจั่งซี้แหน่ครับ ถ้าดินแห้งมันสิเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ มันสิเรียบจั่งซี้ เมื่อคืนฝนก็ตกครับ ถ้าแห้งแบบนี้ก็สิได้การอยู่ครับ ต้องเร่งเวลาครับผม มาแล้วครับผม ฝน ต้องฟ้าวเฮ็ดครับ พวกนี้ก็บ่ได้ปั่นกบครับ เพิ่นหว่านตมเลยครับ เพราะว่าน้ำมันหลาย เปลี่ยนแผนครับ พวกนี้ ปั่นเละๆ ก็เลยหว่านเลยครับ หว่านตม พวกนี้ก็กบครับ หว่านกบพวกนี้ พู้นครับ ก็สิเหลือแต่แถวพู้นครับ น่ะ แถวเพิ่นกำลังหว่านนะครับ ทางใต้ก็เก็บแล้วครับ เก็บมาหมดแล้ว เหลือแต่นี่ครับ เหลือแต่แถวนี้ไปนี่ครับ ขึ้นไปฮอดนี่ครับ ก็แล้วครับ ปิดคันแทครับ ก็สิไปปั่นไร่น้อยครับ ผมยังบ่ทันได้ปั่น ไปครับ ผมสิพาไปเบิ่ง นี่ผมก็ปั่นเก็บ ปั่นกบล่ะ เหลือแค่บ่กี่ไร่ครับ เดี๋ยวก็แล้วล่ะครับ ก็ได้กลับแล้ว มาแต่เช้าๆ ครับ ยังบ่แล้ว มันไร่น้อยครับ เบิ่งครับ มันได้โยกหลายเทื่อมันก็นานแล้วครับ นี่ครับ เพิ่นสิปั่นเข้าในครับ แต่ผมเก็บนอกก็ปั่นเข้าในครับ อันนี้เพิ่นปั่นในก่อนแล้วก็มาออกนอก แล้วแต่คนถนัดครับ แต่ผมว่าเรื่องเรียบบ่ ผมว่าแบบนี้เรียบกว่าครับ ถ้าเก็บรอยล้อมันสิบ่ค่อยมี นี่ครับ ย่างไปประมาณสี่ห้าก้าวก็ฮอดแล้วครับเบิ่ง นาครับ พู้นครับ ตกแล้วครับพู้น ทางพู้น ฝนตกแล้ว เบิ่งครับวิธีการเก็บมุมเพิ่น นี่ครับ ขับนิ่มนิ่มครับ บ่ได้ขับแรง เพิ่นรักษารถดีคือหยังหนิครับ นี่ครับ 3 ปีแล้วครับ รถคันนี้ แล้วล่ะครับ ก็คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ฝากกดไลก์ กดติดตาม กดแชร์ครับ ก็สิถ่ายคลิปต่อไปอยู่ครับ คลิปแล้วพู้นล่ะครับ